เลือกตั้งคราวหน้าจะแลนสไลด์จะต้องเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวที่มาบริหารประเทศผมสยองเลยครับกลัวเลยผมก็เห็นมาแล้ว
เราเกิดมาเพื่อจะเป็นเครื่องมือของพี่น้องประชาชนครับ
ถ้าจะให้พี่น้องพ้นจากความทุกข์ยากเดือดร้อนต้องให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลต้องชนะอย่างท่วมท้นถล่มทลายต้องแลนสไลด์เพื่อไทย
เลือกเพื่อไทยแลนสไลด์อย่างถล่มทลายเพื่อคนไทยทุกคนครับ
เราต้องแลนสไลด์ค่ะ เราต้องได้อำนาจรัฐ
พี่ชายเป็นนายกก็โกงน้องสาวเป็นนายกก็โกงแล้วถ้าลูกสาวมาเป็นนายกอีกแล้วโกงอีกแล้วจะทำอย่างไรผมไม่อยากเดินกระบวนอีกแล้วครับ
ต้องแลนสไลด์ค่ะ เราต้องได้อำนาจรัฐ
ผมสยองสยองเลยครับกลัวเลยผมก็เห็นมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ลืมครับว่าพรรคเพื่อไทยนี้รากเหง้าที่แท้จริงคือมาจากพรรคไทยรักไทยยังเป็นส่วนหนึ่งของระบอบทักษิณที่เราไม่สามารถจะไว้วางใจได้ว่าถ้าเขามาบริหารประเทศแล้วจะทำให้ประเทศเรามั่งคั่งร่ำรวยเจริญไม่มีคนอยากย้ายประเทศไอ้เรื่องคนอยากย้ายประเทศนี่นะครับผมอยากจะกราบเรียนกับพี่น้องว่าผมไม่คิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ต้องการที่จะย้ายประเทศไปอยู่ที่ไหนประเทศไทยเราเนี่ยมันดีที่สุดแล้วคนที่อยู่ต่างประเทศแล้วมีความสุขสบายก็ต้องแบบคุณทักษิณเนี่ยครับโกงไปรวยล้นฟ้าหนีไปอยู่ต่างประเทศมีบ้านอยู่หลายประเทศมีเครื่องบินเจ็ตบินไปบินมาอย่างนั้นสุขสบายวันนี้พอลูกสาวคุณทักษิณมาพูดเรื่องนี้ผมก็อดไม่ได้ก็อยากจะกราบเรียนกับพี่น้องประชาชนว่าเราอย่าลืมความหลังมันเพิ่งผ่านมาไม่นานมานี่เองผมเองนี่ต้องเรียนกับพี่น้องประชาชนครับว่าถ้าระบอบทักษิณไม่สร้างปัญหาไม่ทำให้เกิดความเลวร้ายขึ้นในประเทศบ้านเมืองเราจะสุขสบายกว่านี้บ้านเมืองเราจะเจริญกว่านี้ไอ้ตัวร้ายที่สุดที่ทำร้ายประเทศเรามากนี่ก็คือเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันสมัยคุณทักษิณทุจริตคอร์รัปชันจนศาลพิพากษาลงโทษจำคุกหนีไปอยู่ต่างประเทศก็เอาคนของตัวเองออกมาก่อเหตุก่อจราจลเผาบ้านเผาเมืองฆ่าประชาชนฆ่าตำรวจฆ่าทหารพอถูกดำเนินคดีก็เอาพวกตัวเองที่อยู่ในสภา ออกกฎหมายนิรโทษกรรม จะลดลบล้างความผิดให้ทั้งหมด แถมจะลบล้างความผิดให้กับนายทักษิณชินวัตรที่หนีคดีทุจริตเพื่อให้กลับประเทศไปอย่างเท่ๆไม่ต้องติดคุกอีกต่างหากนั่นแหละครับถึงทำให้พวกผมเดือดร้อนไปด้วยถ้าไม่มีเรื่องอย่างนี้ผมก็ไม่ต้องออกมาเดินกระบวนพี่น้องประชาชนหลายล้านคนก็ไม่ต้องมานอนกลางดินกินกลางถนนสู้กับผมคุณทักษิณโกงไปทีหนึ่งแล้วถูกศาลพิพากษาจำคุกหนีไปต่างประเทศน้องสาวมาเป็นนายกรัฐมนตรีโกงอีกทุจริตคอร์รัปชันโครงการจำนำข้าวเฉพาะโครงการนี้โครงการเดียวประเทศชาติเสียหายไป ห้าหก แสนล้านบาทวันนี้เราขาดงบประมาณในการแก้ปัญหาประเทศนะครับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำงานหน้าเขียวหน้าแดงทุกวันเงินทองก็ไม่คล่องมือเพราะเหตุที่คนในระบอบทักษิณทุจริตฉ้อโกงโกงชาติโกงประชาชนไปทั้งสิ้นประกาศว่าเลือกตั้งคราวหน้าจะแลนสไลด์จะต้องเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวที่มาบริหารประเทศผมสยองเลยครับกลัวเลยผมก็เห็นมาแล้วพี่ชายเป็นนายกก็โกงน้องสาวเป็นนายกก็โกงแล้วถ้าลูกสาวมาเป็นนายกอีกแล้วโกงอีกแล้วจะทำอย่างไรผมไม่อยากเดินกระบวนอีกแล้วครับผมไม่อยากต้องออกมานอนกลางดินกินกลางถนนกันอีกแล้วผมคิดว่าวันนี้เราต้องเปลี่ยนรูปแบบวิธีการต่อสู้ครับเขาต่อสู้โดยผ่านทางโซเชียลมีเดียพวกเราคนที่รักชาติรักบ้านเมืองก็ต้องมาร่วมมือกันครับสู้กันโดยโซเชียลมีเดียไม่ต้องออกมานอนกลางดินกินกลางถนนไม่ต้องทุกข์ยากลำบากตอนนี้ยิ่งโควิดระบาดอยู่ด้วย
ต้องแลนด์สไลด์ต้องได้อำนาจรัฐ
ผมไม่อยากเดินกระบวนอีกแล้วครับ